ก็พาทุกท่าน ชมสถานที่ The important space in the เวียนเทียนหรือว่า สถานที่เรียกว่า เวียงจันทน์พระธาตุหลวง นี่พระธาตุหลวง The size of ธาตุหลวง has been instituted year 236 of the Buddhist calendar นะ อันนี้ก็เป็นพระธาตุหลวงนะครับ อันนี้เป็น หอพระแก้ว museum พิพิธภัณฑ์ พระธาตุอันนี้พระแก้วนะครับ แล้วก็ วัดศรีสะเกษอันนี้วัดศรีสะเกษนอกจากมีประเทศไทยก็มี ที่ประเทศลาวด้วยนะครับ The only ancient temple remaining intact after the destruction of the Siamese ในประเทศไทยถูกทำลายโดยประเทศไทย1ปี 1828นะบอกว่าถูกทำลายนะวัด องค์ตื้อ วัดองค์ตื้อ temple วัดองค์ตื้อวัดอินแปงพระธาตุอินแปงนะครับมีพระธาตุอินแปง Presidential Palace ก็จะมีหลากหลาย ที่ถือว่าเป็น สถานที่สำคัญนะนี่ก็คือ Presidential Palace นะครับเป็นพระราชวัง This is been decorated at the intersection of Lan Chang and สัทธธิราช เชษฐาธิราช Avenue was built for the French colonial governors and the Royal King สีหวงสีหวัง วง อันนี้ก็เป็น Buddha Park เป็นที่ที่ปั้นอะไรอ๋อคล้ายๆกับที่หนองคายนะ เวียนเทียน Night Market นั้นตลาดกลางคืน อันนี้เป็นลาว Textile Museum ก็อาจจะเกี่ยวกับผ้าไหมวัฒนธรรมนะครับ ในซองพนมเปญ อันนี้ก็ให้เราได้เห็น อีกรอบนะครับสำหรับลาว food อาหารลาว อาหารลาว ใครอยากมีลาภก็มาที่ลาวฮะเกิดโชคเกิดลาภ อาหารลาวนะครับอันนี้ เราเห็นบ่อยๆประเทศไทยเราก็มี ลาว cuisine นะครับ reflect the ethnic diversities of the country and the surrounding neighbor ก็คืออยู่ในไทยลาว cuisine is similar to Thai but more bitter, sour and spicy อาจจะมีความเปรี้ยว ความเผ็ดมากกว่านะครับตำลาวอันนี้ก็จะเห็น อาข่าอาข่าก็อยู่ที่ลาวนะครับ อาข่าเดี๋ยวก็ไปดูนะครับมาจาก China into ลาวเมียนมาไทยแลนด์ and เวียดนาม มากว่า 200 ปีแล้วนะครับ อันนี้ ระแวะ the เรา People living in Laos, Cambodia and Vietnam. Many new living in Laos moved from Vietnam during the war. เป็นมาจากเวียดนามในสมัยสงครามนะครับเผ่าม้ง เผ่า ส่วนต่างๆครับแรมแทมเนี่ยอย่างเช่น อันนี้ก็ยังไม่ค่อยเห็นครับก็ เป็น ที่ให้ได้เห็นนะครับใน ประตูชัย ที่ได้ถ่ายเห็นแล้วมีนักท่องเที่ยวนะครับมาหลากหลาย ได้เห็นนะครับความเป็นไปการดำเนินชีวิต กิจกรรม Tourist Attraction within the Laos นะครับประเทศนี้นะเห็นดาว ครับเป็นต้นไม้น่าจะไปทำอะไร 400 years old tea tree แขวงซารี province หอเขาเก็บชา เก็บชาวัดสามัคคีชัย แขวงทองน้ำทาข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นเพลงโรมัน อันนี้เป็นพระราชวังจากโรมันมีช้างเหมือนกันนะมี ภูหัวร้อน มีที่ท่องเที่ยวนะครับที่จะมี Plain of Jars ไส้เชียงของ province เชียงของนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระธาตุหลวงนะพระธาตุหลวง อันนี้บรรจุไว้ซึ่งพระธาตุก็คือพระบรมสารีริกธาตุ แล้วก็มีความหลากหลายอันนี้ก็กำลังมี นักท่องเที่ยวมานะครับ ก็ชมไป ตามที่สามารถจะนำพา ให้ทุกท่านได้ ชมตาม อารมณ์ <laughs> อารมณ์ดีก็ทุกอย่างก็มีความรู้อารมณ์ เสียอารมณ์มีปัญหาก็นำพาทำให้ เรียกว่ามีปัญหาได้เหมือนกันฉะนั้นเราก็ ต้องสร้าง สุนทรียารมณ์ เพราะว่าเกี่ยวข้องกับ ศิลปะ ศิลปะ ส่วนต่างๆนะมี ที่ให้ชมอันนี้น่าจะเป็น ช่วงที่น้ำท่วม flooded in Laos in 1966. Vientiane experience significant flooding even in the years 1966 นะอันนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำท่วม ประสบปัญหาแต่ว่าก็ผ่านพ้นมาได้ ทุกอย่างต้องอดทนจึงจะผ่านพ้นได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นน้ำท่วม น้ำท่วม เมืองหลวง เวียงจันทน์ในปี 1966 นะเวียงจันทน์ experience significant flooding even in the years 1966 แล้วก็มี วันแห่งชัยชนะ วันแห่งชัยชนะของประเทศเรา คือวันที่ 23 สิงหาคม 1977 the day of triumph of the Lao Revolution. อันนี้ก็จะเป็นชัยชนะของประเทศลาวนะครับที่ได้รับชัยชนะประกาศชัยชนะเกิดได้อิสรภาพกลับคืนมานะครับอันนี้ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับก็มีส่วนที่เราพอจะหาสืบค้นได้ก็เป็นส่วนที่เราควรจะได้ฮะเพื่อเขียนความสดใสก็ต้องผ่าน History of the ประตูชัยนะที่เราได้เห็นได้ภาพนะครับหลายคนเห็นนะครับประตูชัยก็คือในประวัติศาสตร์นะครับนี่ในประตูชัยที่ทุกคนก็เรียกว่าได้ใช้รับชัยชนะ The meanings of ประตูชัยนะครับความหมายอนุสาวรีย์ Was built to celebrate independence from French in 1953. Initially it's called Anusawari, meaning gift from French. The name was later changed to Pratu Chai, meaning victory gate. Victory Gate in dedication to all those who sacrificed his life in the war for independence from the French. Pratu Chai means victory gate. In a war monuments commemorating the victories in the World War II for second and honoring the soldier who fought against the French in the war of independence นะครับนี่เป็นอนุสาวรีย์คือได้บูชาผู้ที่เสียสละชีวิตเพื่ออิสรภาพจากฝรั่งเศสนะครับในปี 1953 นะครับนี่ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าชื่นชมในบรรพชนผู้เสียสละของบรรพบุรุษของประเทศลาวนะครับอันนี้ก็จะเป็นกองแห่งชัยชนะนะครับ World Peace กอง ปีเตอร์แมนส์จูเนียร์นะครับอันนี้ก็กว่าจะพัฒนาถูกน้ำท่วมบ้างได้บ้างครับกว่าจะสร้างได้แล้วก็รีโนเวทนำมาสร้างอีกหลายๆรอบนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีอะไรที่นำให้ทุกท่านได้ชมนะครับเหมือนประตูที่ฝรั่งเศสนะครับจำลองแบบมานะครับอันนี้จำลองแบบมาครับประตูชัยมันมี is magnificent located ลานช้าง meaning set up หอคำ Presidential office and the others is famous อันนี้ก็ให้ทุกท่านอ่านแล้วนะครับนี่ของสไตล์ของ ลาวนะครับ อันนี้ของฝรั่งเศสนะครับ จำลองแบบมาใกล้ๆกันนะอันนี้ก็ให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะไปดูข้างล่างต่อนะครับอันนี้ก็ ให้ทุกท่านได้ชมนะ ก็เพื่อ ให้ได้ข้อมูลนะไปไหนก็อยากมีอะไรที่บันทึกไว้ นะแล้วก็นำมาฝากกัลยาณมิตรทั้งหลาย ผู้ที่ ติดตาม ผู้ที่ ชม แล้วก็มีอารมณ์ ในคล้ายๆกันนะครับนี่เป็น downstair stair แปลว่าบันได downstair ก็คือลงบันได upstair ก็ขึ้นบันได stair แปลว่าบันได ต้องมีบันได 5ขั้นไปสู่ความเจริญคือได้ตัวอย่างดี มีวิธีปฏิบัติต้องขจัดอุปสรรค ปลูกความรักไม่เสื่อมคลายและก็ยอม ปรีกายบูชาธรรม ก็จะนำความเจริญ มาสู่ชีวิตเราเอาไปประพฤติปฏิบัตินะครับ อันนี้ก็เป็นที่ทางขึ้นนะมี หลายท่านก็ลงไปแล้วนะครับ ก็ นำให้ทุกท่าน รับชม นะครับแล้วก็ เอาไว้ บันทึกของความรู้ แล้วก็อาจจะนำสู่มวลชนให้ความรู้ให้ธรรมะ ให้ปัญญาย่อมนำพาไปสู่ ความ สุขนะ แล้วก็ ผ่านไปได้ด้วยดี นะครับสำหรับเดินขึ้น สถานที่ สูง นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเลยนะครับ อาจจะดูด้าน เกตข้างบน มีรูปพญานาค อันนี้ใกล้ๆกับไปอินเดียก็จะความยิ่งใหญ่อินเดียก็มีประตูชัยแต่ประเทศไทย ซึ่งจะไม่มีนะเพราะเราไม่ได้เป็น เมืองขึ้นโคโรเนียน ของประเทศใดนะครับ เราจะมีกล้องมีอะไรต่างๆทุกอย่างที่ ค่อนข้างที่จะ สดใสนะครับด้านทิศตะวันออก นี่ก็มากับน้องแล้วก็ลูก เด็กก็มาเที่ยว ก็ยังมีเสียงเพลง ปลุกเร้า เรียกว่าเราสิ่ง เราเรียกว่า encouragement ครับในการที่ สิ่งท่องเที่ยว ได้เห็นแล้วก็เห็นสายน้ำ ได้ภาพความสามัคคี โอเคเอาคอนเทนต์เอาอธิบายฟังหน่อย อธิบายเอาถ่ายแล้วเนี่ยเอาบรรยายฟังหน่อย บรรยายฟังหน่อยบรรยายเรื่องนี้ฟังหน่อย
มันร้อน
เอาเดี๋ยวนี้ถ่ายนี้เสร็จก่อนอีก2 นาที3 นาทีอธิบายหน่อย อธิบายฟังหน่อย
อธิบาย
ตุ๊กตา
อันนี้ก็เป็น ประตูชัยนะคะ เป็นถือว่ามันอยู่ใจกลางของประเทศลาวใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ ตั้งแต่สมัย สงครามใช่ไหมคะ ตอนที่ฝรั่งเศสได้เข้ามา ยึดครองประเทศลาวในตอนนั้น ตอนที่ประเทศลาวนั้นได้ตกเป็นของเมืองขึ้นของฝรั่งใช่ไหมคะ แล้วก็ได้มาสร้างประตูชัยไว้นะคะ ซึ่งมันมีความที่คล้ายกับ ในฝรั่งเศสด้วยนะคะ เพราะว่าขึ้นไปก็จะมีประวัติศาสตร์ที่สามารถอ่านประวัติศาสตร์ข้างบนได้นะคะ มีทั้ง เป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาวค่ะจะมีอยู่แค่สองภาษาใช่ค่ะ
แต่ไม่มีภาษาไทย ไม่มีภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทยไม่มีนะคะพอดีว่า ภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลค่ะ มีประวัติศาสตร์ให้อ่านที่ชัดเจนด้วย
แล้วคนเรามีความรู้สึกยังไงกับประตูชัย
ก็รู้สึกว่า จากสมัยก่อนไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ณปัจจุบันกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่จุดสำคัญของเมืองเวียงจันทน์ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีที่ประวัติศาสตร์ก็ส่วนประวัติศาสตร์เราต้องเน้นปัจจุบันนะคะ ไม่ติดกับอดีตและไม่ติดกับประวัติศาสตร์นะคะทุกคนเราแค่รู้ไว้แต่เราไม่เอามาเป็นกระทบต่อจิตใจของเราค่ะทุกคนใช่
สาธุเรียนรู้อดีตศึกษาปัจจุบันแล้วก็สร้างสรรค์อนาคตนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สาธุเลยยอดเยี่ยมมากสาธุนะครับอันนี้ก็ได้เห็น แล้วก็น้องตุ๊กตานะยูทูบเบอร์นะครับวันนี้ก็ให้ชมตอนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ดูประตูชัยกันนะ ประตูชัยโอ้ ครับอันนี้ประตูชัย ชมตอนนี้ก่อนนะ